สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวเด็ดเจ็ดเลข
อยู่กับผมบุญคำมหาเทพ
และดิฉันตะเคียนแก้วรวยทรัพย์ ซึ่งรายการนี้ค่ะจะเป็นรายการที่เราจะมาพูดคุย หยิบยกประเด็นข่าวชาวบ้านที่เกี่ยวกับตัวเลข มาให้กับนักลงทุนหรือว่านักเสี่ยงโชคได้ลุ้นกัน ถ้าหากว่าใครมีคลิปหรือมีข้อมูลใดสามารถส่งมาให้กับเราได้เช่นกัน และคุณบุญคำคะข่าวแรกที่คุณจ๋าจะนำเสนอให้กับผู้ชมรายการรวมถึงดิฉันฟังนั่นคือ
เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ครับ เรื่องเกี่ยวกับควาย ควายสองหัว ควายแฝด
ไม่ไม่ได้หมายถึงดิฉัน
ไม่ได้หมายถึงครับ ไม่ได้ด่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ชาวบ้านแห่ดูและกราบไหว้ซากลูกควายแฝดสองหัวแปดขา
อืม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 
นี่ฮะแต่ว่าน้องนี่ยังไม่ทันได้จะลืมตาดูโลกเลยนะ ก็สิ้นใจซะก่อน
ว้าวอืม
ซึ่งเชื่อว่าสัตว์เนี่ย
ค่ะ
มาให้โชคให้ลาภกับชาวหมู่บ้านแห่งนี้
อ๋อ
ดูเอานะครับว่าลูกที่ออกมาเนี่ยคือเป็นควายแฝดอ่ะ
อืมหนึ่งขาสองขาสามขาสี่ขาห้าขาหกขาเจ็ดขาแปดขารวมขาหน้า
อ่า
สี่ตาสองจมูก
อันนี้คุณตีให้เลยใช่ไหม
อันอันนี้ไม่ได้ชี้นำแต่ว่าแค่บรรยายให้เข้าใจมากขึ้นบางคนอาจจะมองไปอีกด้านหนึ่งก็ได้
ใช่ อ่า
แต่ละคนจะมีมุมมองเรื่องของตัวเลขไม่เหมือนกัน
ใช่ถูกต้อง
อืมเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องวิจารณญาณส่วนบุคคล
อ่าแล้วของคุณตะเคียนแก้วมีไหมครับ
มีแน่นอนค่ะเจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบอ
โอ้ยคอยเสือแน่นอน
เป็นอีหยังจึงเสื้อ
กางเกงตากล้องมันเป็นงูมันคืองู
<laughs> งูเหลือมรัดขางูเหลือมรัดขาอุ้ยสำเนียงยัง
โดนกินยันหำเนี่ย
<laughs> ข่าวนี้ก็คือเกี่ยวกับพญานาคเลย
อืม
มันเป็นเรื่องของคุณยายเนี่ยวัยเจ็ดสิบห้าปีซึ่งคุณยายเนี่ยเขาก็นอนหลับไปกลางคืนปกตินั่นแหละแต่ว่าตื่นมาเขากลับพบรอยประหลาดที่มันอยู่ในบ้านเป็นลักษณะแบบเหมือนเหมือนรอยเลื้อยอ่ะก็คือในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละมีผู้สื่อข่าวเนี่ยเขารายงานว่าชาวบ้านท่าขี้เหล็กหมู่เก้าตำบลกบินอำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีค่ะเขาบอกว่าเผยว่ามีคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าฝันว่ามีพญานาคเนี่ยมาหาตนที่บ้านเขาก็ตื่นเช้ามาใช่ไหมคุณบุญคำเขาก็พบว่าเฮ้ยมันมีรอยคล้ายพญานาคอ่ะ
ครับผม โอ้นี่นี่นี่ไงนี่ไง
อ่าใช่แบบนี้เลย
โอ้ดูเยอะเหมือนกันนะ
เลื้อยอยู่ในบ้านใช่ซึ่งเป็นรอยที่มันมีขนาดใหญ่อะถ้าเทียบกับคุณยายเห็นไหมรอยมันเป็นวงกว้างใหญ่เลยถ้าเทียบกับตัวคุณยายนะเมื่อชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยทราบข่าวก็รีบมาดูว่าเอ้ยคืออะไรแต่ชาวบ้านเนี่ยก็สันนิษฐานแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะคุณผู้ชมว่าน่าจะเป็นรอยพญานาคจริงๆเพื่อมาให้โชคกับคุณยายแล้วก็คนในหมู่บ้านเออเพราะว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะคะมักจะโชคดีถูกลอตเตอรี่บ่อยๆอืมเมื่อตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวนะคะเขาก็พบนางกรีสกุลอายุเจ็ดสิบห้าปี
อืม อืม
ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสอง หมู่เก้า เป็นเลขมงคลนะ ก้าวหน้า ก้าวเจริญ
อืม
อ่า ประมาณนี้ค่ะ สำหรับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายก็จะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องของพญานาคเนี่ยมักจะให้โชคทางด้านนี้อยู่แล้ว
อืม
เนาะ ในภาพนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่
อ่ะอย่างผมเนี่ยเห็นอ่ะศูนย์หรือเปล่า
อ่า ใช่อันนี้ก็ไม่ฟันธงของแบบนี้นะ
ก็จะเป็นได้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
บอเสื้ออย่าลบดูเด้อ
บอสเซอร์อย่าลบหลู่เด้อ
เจ้าบอเสื้ออย่าลบดูเด้อ
และนี่ก็เป็นข่าวสองข่าวนะคะ ที่ดิฉันตะเคียนแก้วรวยทรัพย์กับบุญคำ
คุณคำมหาเทพ
มหาเทพ ก็นำมาเสนอเพื่อนๆ เอฟ ซี คุณผู้ชมทุกท่านให้ไปลองรุ้นกันดู ตะเคียนแก้วก็จะสรุปให้ฟังนะคะว่าเลขที่ได้อ่านไปเมื่อตะกี้นะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้าง ก็จะมีเลขสอง เลขแปด เลขสี่ สามศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้า สองเก้า รวมถึงนะคะ ความฝันที่ถ้าหากฝันถึงพญานาคเนี่ย เขาก็บอกว่าเลขเด่นก็คือเลขห้า เลขรองก็คือเลขหก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้บอกได้เลยว่าตะเคียนแก้วไม่ได้ชี้นำเลขแต่อย่างใด เพียงแต่สรุปให้ฟัง ทั้งหมดนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของ เอฟ ซี ที่รับชมทุกท่านนะคะ และที่สำคัญใครมีข่าวแบบไหนอยากให้เรามาแบ่งปันนำเสนอกัน คอมเมนต์มาได้ จะแปะลิงก์หรือว่า inbox มาบอกเราก็ได้ยินดีที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ตัวเลขดีๆแบบนี้ให้กับทุกคน
ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับคุณตะเคียนแก้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับข่าวเด็ดเจ็ดเลขสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยมังกรฟ้ารวยทรัพย์ เลขไม่สวยก็รวยได้ แอดไลน์มาที่ แอท อาร์ ยู เอ วาย เอส ยู บี อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะคะ รางวัลที่หนึ่งเพียบ